โอเคอันนี้เรียกว่า cuvette เนาะ
อันนี้คือ cuvette ของ spectrophotometer เนาะก็คือมันจะต่างจาก ยู วี vis spectrophotometer ก็คือมันจะใส่ทั้งหมดสี่ด้าน
อือฮึ
อ่าก็คือเอ่ออันเนี้ยก็คือเพื่อให้แสงที่มันมาจาก excitation monochromator เนาะผ่านเข้ามาแล้วเกิด emission เนี่ย emission มันจะสามารถทำมุม เก้าสิบ องศาเข้าสู่ emission monochromator ได้อ่าโดยที่เอ่อวิธีการจับด้วยความที่มันใสทั้งสี่ด้านเราก็จับตรงขอบแบบนี้
อืมอือฮึอือฮึ
จับแบบนี้
จับตัวมุม
จับตรงมุมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดรอยนิ้วมือหรือเกิดให้น้อยที่สุดนะครับ
อ่า
แล้วเราเวลาเรา rinse เนี่ยเราก็จะเติมสาร เหมือนเหมือนกันกับไอ้ cuvette ของ ยู วี vis เลยก็คือเติมประมาณสามส่วนสี่แล้วก็ rinse สองรอบ เนาะแล้วก็ เวลาเรา เอ่อจะซับเนี่ย เราก็จะเอากระดาษทิชชู่มาสมมติเป็นกระดาษทิชชู่เนาะรูด สองด้านเนี่ย อืม แล้วก็ เอ่อใส่เครื่อง
ตอนการทำการทดลองก็คือทำจากความเข้มข้นน้อยไปไปมาก
ในขั้นตอนการซับ น้อยไปหามาก ใช่ ให้ทำน้อยไปหามาก แล้วก็เวลาซับอะก็เหมือนกันเลยก็คือคว่ำ กดกับกระดาษทิชชู่นะ กดกับกระดาษทิชชู่
อืม
อ่า แล้วก็แล้วก็ rinse นั่นแหละ แล้วก็ซับ แล้วก็ใส่เครื่อง
โอเคแล้วทีนี้มันไอตัวนี้มันทำมาจากอะไรควอสเพราะเป็นตัวคิวใช่ไหม
อันนี้ทำเป็นควอตดูสังเกตที่อักษรเนาะมันจะเป็นควอต
อ่าฮะอ่ะแล้วการที่มันเป็นควอสคือมันมีผลอะไรกับแสงอะไรยังไงนะลืม
อ๋อควอตเนี่ยมันสามารถ detect เอ่อเอ้ยสามารถให้แสงผ่านมันจะไม่ดูดกลืนแสงที่เอ่ออยู่นอก visible เข้าใจปะคือถ้าเป็น
อ่า
glass มันจะตรวจได้แค่เอ่อช่วงที่ เป็น visible light ใช่
visible light
เพราะว่านอกจากนั้นมันจะดูดกลืนละ แต่ว่าควอตเนี่ยมันจะสามารถ detect คลื่นแสงได้ช่วงที่กว้างกว่า ก็คือปล่อยปล่อยแสงผ่านอะได้ช่วงที่กว้างกว่า
อืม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 
มันจะไม่รบกวนการทดลองของเราเนาะ
โอเค
ก็เลยใช้ควอตนั่นเอง
จบไหม
แค่นี้เองครับ อันนี้เขาตากแห้งหรือยัง
ขอบคุณอาจารย์รณกิจ
ครับ
เอื้อไตรรัตน์มากนะครับ